ต่อไปเป็นเส้นปักฮุงครับ ตำปูปลาร้าแซ่บๆนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่บ้องปองปายสุภูสุคนนะครับเด้อทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำทางฝั่งลาวนำเด้อครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับในช่องจับครัวกันเองมื้อนี้ข่อยมีเมนูแซ่บๆเด้อครับ ส้มตำปูปลาร้าวัตถุดิบของเฮาก็มีนี่นะครับวัตถุดิบ ปูดองสองโต บักเขือเปาะ บักถั่วบักนาว บักเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ อันนี้เป็นบักขามเปียก อันนี้เป็นน้ำปลาร้าครับเอาตอนมะนำ พริกแห้งกับกระเทียม อันนี้ผงผงพิเศษครับผงพิเศษ อันนี้เป็นน้ำปลาครับ แล้วก็อันนี้ครับบักฮุ้งน้อย ได้บักฮุ้งน้อยมาหน่วยนึงวางหันนี่เอามาสับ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 แล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ครับให้มันกรอบ ก่อนจะไปรับชมกับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้นำเด้อครับเด้อให้กับช่องน้อยๆช่องนี้นำ บ่เสียเวลาแล้วครับไปลงมือเฮ็ดกันโลดไป
หนึ่ง
ครับขั้นตอนแรกเป็นกระเทียมกรีบครับ
ไปจ้า
ใส่กระเทียมลงไป เดี๋ยวตำกระเทียมให้แหลกก่อน มากวางพริกแห้งมา
แข่งจ้า
ต่อไปเป็นพริกแห้งนะครับเป็นพริกสดก็ได้ ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเผ็ดหลายเผ็ดหน่อย ต่อไปดีเป็นผงวิเศษครับใส่ลงไป ตำจนแหลกเลยครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลปี๊บใส่ไปโลด แล้วก็ น้ำมะขามเปียก จักสองช้อนก่อนเด้อเดี๋ยวสิสมโพด ปลาร้าครับเป็นตอนโลดจะได้ฉีก ต่อไปเป็นบักนาวครับ ใส่จักหน่วยหนึ่งก่อน ลงหาเนาะเฮาใส่บักขามเปียกไปแล้วที่สมโพด อึ๊บ อืม ต่อไปเป็นบักเขือ
สองตัวจ้า
ฮะ
สองตัวจ้า
บักเขือจักสองหน่วยก่อน มะเขือเทศครับ บักเขือเทศ
ถั่วจ้า
ต่อไปเป็นตัวฟักยาวนะครับเด้อ บีมันลงไปโหลดแบบนี้ไม่ต้องไปหั่นพิถีพิถันหลาย แม่นบอกวาง อ่าแค่นี้ก่อน
เหลือนี้ น้ำปลา
ต่อไปยัวเลยครับ บีบบักนาว คั้นบักนาวครับว่าหั่นเข้ามาได้บีบ อ่ะ หยอดน้ำปลาจักหน่อยหนึ่งก่อน น้ำปลาหลายเดี๋ยวมันสิเข้ม ยั่วต่อครับ
ไหนอ่ะ หาเจอ แม่ ทำไมหนูหาไม่เห็นอ่ะ
นี่ครับ ต่อไปเป็นอีกระปูหน่อยครับอีกระปูหน่อยแกะกระดองออก ใส่จักสองตัวครับมันนี่ อีกระปูหน่อยสองตัว ยั่วต่อยั่ว อ่ะ ชิมรสชาติดูกันครับ
ชิมด้วย
อืม เอากวางชิมลูก เป็นยังไงบ้าง
นัวหลายเด้
นัวหลายเด้โอ้ มา พอดีแล้วครับ ต่อไปเป็นเส้นบักฮุงครับ เส้นบักฮุงสับใส่ไปโหลด จะหยบมือหนึ่งพ่อไม่ต้องใส่หลาย ยั่วต่อเลยครับ อืมปูปลาร้า แซ่บๆด้วยครับเด้อ ค่ะเตรียมจานพร้อมเสิร์ฟกันเฮ้าแล้วแล้วชิมรสชาติเบิ่งแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตำปูปลาร้าแซ่บๆนะครับเด้อ นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆของเฮาในมื้อนี้เด้อครับเด้อ มาครับพี่น้องมาแซ่บด้วยกันตอนนี้ขออนุญาตไปกินส้มตำแซ่บๆก่อนครับ แบบพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับเด้อสวัสดีครับ